สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนค่ะพี่น้องค่ะ เตยล่าแล้วพี่น้อง เช้านี้ที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะฝากเกียงจังปางค่ะพี่น้องค่ะ ศรีสะเกษเพชรบ้านแพง นี่อย่าง จะเป็นจะเป็นวงมวนตี อุ้ย แอกหนึ่ง แรงมาก
เอาตกมาเสาเขียวเนาะ
พอพี่น้อง พอพี่น้องมาจอบเบิ่งคนหน่อยค่ะเพอสิลงทางใดสันเด ลงมาง่ายบ่น้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีซุปปูแม่กับลูก
สวัสดีค่ะนางเอกว่าชุดม่วง
สุดม่วงค่ะ
ชุดม่วงเหนียวซับ
ใช่ค่ะ ตอนนี้เต็นท์อยู่ไหนคะเขาไม่แจ้ง
<laughs> มันเจียงจังปังนะพี่น้อง กำลังลงมาแล้วค่ะพี่น้อง นี่หอบเงินหอบทองลงมาเสมอพี่น้องค่ะ มาอีกแล้วมื่อนี้ ชุดโอรสของพี่ ของพี่ต้นน้ำ ใส่สีเด็กก็คือไปเบิดเนาะ จังหน่อยก็สิเป็นอะไรอีกหมานคูหมานคูมื่อนี้ มื่อนี้สิ
วัดครับ มาหาน้องเนี่ยมาหาลูกชายเนี่ยเด้อมาหาลูกชายเด้อมือหนา มืออื่นมือฮือไว้มาไล่มาหาลูกชายเนี่ยเด้อมาไล่ฟู
เอฟซีพอวัดมหาลูกซ้ายในเด้อวัดสันพี่น้องค่ะ
อุ้ย
เออของกันเด้อ
มันมุนแล้วมันขึ้นไปแล้วมันสวย
โอ้ยจะไปมา เพื่อน
สวยพ่ออยู่บนเวทีว่ายังไง
พูดสิพูดสิ
น่ารัก
ไม่ใช่วัด ออร่าเขาจับคุณนั่ง แต่วัดก็ไม่แพ้ วัดก็น่ารัก น่ารักทั้งคู่พระเอกสองคนไง
ถูกใจแล้วถูกใจกดเยี่ยมเลย
เออพี่อนันต์พี่อนันต์ไม่มาแล้วนางจะไปเป็นแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยว
อ่าน่ารัก น่ารักตลอดนะทุกคน
นำ
เป็นร่มในประวัง
เป็นหมอลำแล้ว
หรือว่าครั้งแรกพอ ไม่กระแลนตะเหลนไม่ก่อน
ไปพอกันพี่น้อง
เบียร์ขายก๋วยเตี๋ยว
เออเบียร์เขาเตี๋ยวเขาเดี๋ยว
อันจักรูปเนี่ย
ไปครับแล้ววันนี้เด็กอุตส่าห์ว่าถามยายนี่สรุปแล้ว
นี่นี่อาบนมา เอาชุดผู้ใดนี่
เบียร์เบียร์ขายก๋วยเตี๋ยว
พพี่น้องค่ะมื่อนี้กำลังใจ กำลังใจหลายกำลังใจค่ะพี่น้องกำลังใจพลังรักน้องมานะและกำลังใจจากแม่แตงนะคะและแม่แสงนะคะขอบคุณขอบคุณนะพี่น้องเด้อ
เรา support น้องมานะมาตลอดนะแม่เนาะครับขอบคุณหลายๆ
โอ้ยไปทางหมดก่อนเด้อ ไปทางหมดก่อนนี่ผู้พุ่นมาดูดูนั่น รู้สึกว่าจะมาอะไรพี่วัดเออนี่นี่รู้สึกตัวนี้ละ
เออนั่นเห็นบ่
ตัวนี้เลยหนูซื้อตัวนี้เลยหนูฝัน ข่อยฝันว่าพ่อยังข่อยอันพ่อยังข่อยตายแต่ว่าเราตายไปหลายปีแล้วอายุเราตัวนี้นี่ ข่อยซื้อตัวนี้ละ อีดี มันเป็นเลขกันอันนั้นมันบอเลข อันที่ว่าเจ้าไปหาหานี่บอ
โดยโดยโดย
สี่ศูนย์พี่วัด ฟันหินลงสี่ศูนย์สีมาบอ สี่ศูนย์จะมาไหมพี่วัดโอ้ยขอโทษค่ะพี่โอ้ย พี่ละพี่น้องหัวหน้า เพิ่นซื้อตัวนี้แล้วพี่น้องเด้อ
สิบแปดล้านครับสิบแปดล้าน
นี่ล่ะเน้นเลย พระเอกวัดเพิ่นน่ะ อืม ช่วงเช้ามื้อนี้มือหมานมือปังเด้ อยากได้อยู่ได้หาลงตัวก่อน สี่ศูนย์บ่มีบ่พอ
บอครับสี่ศูนย์ บ่มีเลย มันเหลือสี่สอง ฉันหาบ้างแต่หมดเลยโอ้ยเลขอันนั้นเลข
สี่สองก็ได้อยู่สี่สองก็ได้อยู่
เลขทูบ
เออสี่สองก็ได้อยู่
เลขทูบล้าน
สี่สองก็เอาอยู่ข่อยซื้ออยู่สี่สอง หกสามหกสามถูก
มันยังสร้าง
นี่เด้อพี่น้อง
นี่มาสวยแท้
ผู้พ้นหมานผู้พ้นหมานดวงปัง
เดี๋ยวตาน้ำเหล็กสวยนี่ละโอ้ยบางเลยบางทีศูนย์ห้าเก้าห้าเก้าเจ็ดข้างล่างครับ
อืม งามอีหลี
หาเก้าหาเก้าเจ็ดเรียกกันรถ
ทะเบียนรถเราเลยเด่น
ทะเบียนรถคุยกัน มือลอยมือปังพี่น้องค่ะ
ใครเจอ ใครมาดูคลิปนี้ขอให้รวยๆวันนี้นะครับ
สี่แปดแปดสี่
นี่แหละตัวนี้ล่ะมันบ่ออกจากเทียมันสิออกบ่แรงนี่ล่ะ
เ
อืม มันจะมามื้อนี้ล่ะ
สื้อวันเสื้อวันนี่ในนี่มีหกตัวเด้อ
แมน
เอา
เอามันก็มีหกตัวแต่สิมีแค่ตัวจ้ะ
อ้าวบ่แม่น มันสิออกหกตัวเลย อีหลี
หลักหนึ่งบ่มีหลักหนึ่งมีซ้ำนี่บ่ค่ะ
นี่ครับมีแต่หนึ่งมีแต่สี่หกหนึ่งหนึ่งสี่สี่หนึ่งหก
อืม แกตายประมาณนี้หกเจ็ดปีแล้วนะพี่วัดแล้วที่นี่หนูฝันฝันเห็นแก ฝันว่าแกในนอนในโรงเลขโรงมันสี่สองกับสี่ศูนย์แหม่
แน
บอกของแต่ว่าไปจับ
เป็นบ่ล่ะ แต่ว่าอายุเราแปดสิบสี่ปี
ไปจับอยู่ศาลแม่น่ะแม่ออกแล้วสามตัว
เออกันนี่ล่ะก็เลยตามแปดสี่ต่อ
สี่แปดเจ็ด
ออกคักออกแน่เนาะ
เจ็ดออกคักออกแน่
ตามตัวเก่าแล้วพี่น้อง
เจ้าบาทครับ
ว่าอีกชุดหนึ่งมันข้อ ผู้ใดพี่น้องมาเห็นคลิปนี้ร่ำรวยร่ำรวยนำกัน
แน่ บ่ส่ำนี้ล่ะ
หกครับผมเอฟซีแปดเลยพี่
ข่อยบ่มักเลขสาม
สี่แปดบ่สี่แปดเจ็ดสี่เป็นเลขที่ออกยากเลยแต่ว่ากับบ่แน่เนาะยายเออนั่นล่ะ
เอามา แล้วสิให้โชคข่อยดอก
เพื่อจะให้โชคให้ลาภดอก
เป็นเท่าใด
สองพันพอดีครับ
เจ็ดสองเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง
คนมักน้ำเราเบิดส่วน
ห้าเก้าเจ็ดหนึ่ง
เราเบิดแล้ว
วันนี้มักรักหา
เลขมิเลขมิตร
สามหาสี่
มักรักหามักรักเจ็ด
บอกวันนี้มักละห้าละ
เลขมิ ตรอัน
รักสี่รักหารักเจ็ด
อันเลขปีนี้มาให้เว้าก็ดอก
มันเป็นตาออกบอเลยอันนี้ นี่ไหม
เจ็ดสามเต็มเลย
หนึ่งสองบ่
มีสามสามกับบักหลาย
สองสอง หนึ่งห้า หนึ่งห้าเกียรติหนึ่งเกียรติหนึ่งเกียรติหนึ่งเกียรติกันแหละกันยังว่าคนซื้อไปแล้ว อืม ก็ยังเห็นเห็นเจ้าของศูนย์หนึ่งเกียรติกับฟัน
โอ้โหเมื่อคืนน้องหญิงย่ำสองเทียสามเทีย
หนึ่งเกียรติ
อืม
สาธุมาได้ไหม
น้องหญิงย่ำ
สิได้ไปเติมอีกคันว่ามาอีกนะใช่ไหมมาสิได้ไปเติมอีกเพราะว่าซื้อน้อยๆนึง
อีหลาให้ส่งเด้อ
สาธุพี่น้องค่ะ
อันเดส่งนี่ มาไล่ของข้อเลยล่ะ
อัน ฝันเห็นนั่นผู้ตายไปแล้วสองคนแหมตายไปแล้วสองคนแต่ว่า
เด้ บ่ขันออกสิบเจ็ด ขันออกสิบเจ็ดสิมาไล่ให้นางเลยองค์หญิงนะ
ซื้อไว้อยู่แต่ว่าซื้อบ่หลายหนึ่งเกียรตินั่น
อ๋อก็ให้ตามที่กำลังเฮานั่นล่ะ
แมนแมนครับพี่น้องค่ะ
นะครับ ถือสิบบาท จ่าย
สิบบาทเก่าละบัดตี
สองร้อย
<laughs> ไปพี่น้องค่ะขออนุญาตเก็บตัวก่อนนะน้อง ขออนุญาตเก็บของถอดชุดก่อนนะคะพรุ่งนี้วันสุดท้ายค่ะ
พระหญิง
มือที่หกมือที่คืนนี่ ขออนุญาตเก็บของก็ได้ค่ะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามจอนนี่ลำเพลิน Official ด้วยนะคะพี่น้องค่ะวันนี้ก็จะขอตัวเก็บของก่อนค่ะเพราะว่าน้องคุณ กสิไปเช็คคนกวดขยะตามหน้าที่ของ อ่าเวียนผู้หญิงเนาะพี่น้องค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะการติดตามการรับชมนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะหากพี่น้องสุขุสุขคนนะพี่น้องเด้อ